ครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราเป็นกลุ่มพันธมิตรทริปกาแฟนะครับ เราก็จะรวบรวมกลุ่มนะครับทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะขับรถ CC อะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อที่จะไปส่งเสริมคาเฟ่ในจังหวัดนครปฐมครับ กลุ่มนี้นะครับจัดตั้งขึ้นจากกลุ่มคุณย่าไรเดอร์นะครับ ซึ่งเราจะเลือกคาเฟ่ทั้งหมด 16 คาเฟ่ในปีนี้นะครับ และครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับที่เรามาจัดทริปเพื่อส่งเสริมคาเฟ่นครปฐมนะครับ
ผมชื่อนิดครับตัวแทนในกลุ่มพรรคพวกการครับผมวันนี้มาในทริปกาแฟนะครับก็คือของมาในนามของคุณย่าไรเดอร์ด้วยนะฮะและก็หลายๆกลุ่มนะครับก็มีทั้งพรรคอิสระแล้วก็กลุ่ม Royal Enfield ของส่วนของนครปฐมนะครับแล้วก็ของพรรคพวกการเองก็จะอยู่ในจังหวัดกาญได้ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆอยู่จังหวัดใกล้เคียงที่ไปร่วมกันและมีใจรักในการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไม่จำกัด CC นะครับแตกต่างแต่ไม่แตกแยกครับผม
ผมบิ๊กนะครับเป็นกลุ่ม Senior Rider ที่มาร่วมทริปกับคุณอูนะครับในกลุ่มคุณย่าไรเดอร์นะครับก็ยินดีและมีความสุขในการมากับพันธมิตรกลุ่มฝากนะครับฝากติดตามฝากกลุ่ม Senior Rider Thailand นะครับ
ผมนบอยนะครับจากกลุ่มคลาสสิก 350 นครปฐมนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง วันนี้ก็มาร่วมงาน meeting ด้วยนะครับกับกลุ่มพรรคอิสระด้วยอีกหนึ่งกลุ่มจากพระราม2นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับมานครปฐมก็ทักทายแวะมาเยี่ยมชมรถคลาสสิกกันได้นะครับผม
ผมชื่ออัดนะฮะได้เข้ากลุ่ม Royal Enfield นครปฐมก็เข้ากลุ่มได้เนี่ยเนื่องจากก็คือโพสต์ลงมาในกลุ่ม Facebook นี่แหละก็เลยนัดเจอกันแล้วก็นัดกินกาแฟกันก็เลยรู้จักกันมากขึ้นการขี่มอเตอร์ไซค์ของผมก็ผมรู้สึกว่าขี่แล้วมันก็สนุกนะตามภาษาเด็กผู้ชายผมก็ถือว่าต่อให้เราโตมาแค่ไหนอะเราก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่
โอเควันนี้เราก็มารวมกลุ่มกับทางเมืองกาญนะครับก็เดี๋ยวไปหากาแฟกินกันนะครับเราพักอิสระเราก็มากัน3คันนะครับวันนี้มากับน้องๆเราในฐานะอายุน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับก็เดี๋ยวก็น้องๆก็จะพาไปเที่ยวกันวันนี้อากาศร้อนแต่ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ
ทั้งหมด 16 คาเฟ่เราจะเลือกจากนะครับ1นะครับเป็นคาเฟ่ที่ไม่ได้เป็นเจ้าใหญ่แฟรนไชส์ดังนะครับ แล้วก็2นะครับเป็นคาเฟ่ที่มีหน้าร้านชัดเจนนะครับ แล้วก็อันที่ 3 เป็นคาเฟ่นะครับที่มีทัศนคติที่ดีครับต่อชุมชนแล้วก็จะเลือกคาเฟ่ตรงนี้แล้วก็ไปส่งเสริมเขาพาเพื่อนๆนะครับที่ชอบขี่รถนะฮะไปเที่ยวคาเฟ่ไปใช้บริการเขานะครับ
เช้ากาแฟเช้าครับ
กลุ่มกาแฟเช้านะครับ
ไม่ใช่ไปที่นี่นะ
senior ครับผม พี่เป็น senior ครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับ กลุ่มพันธมิตรนะครับที่เชิญกลุ่มกาแฟเช้าครับผมขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
แล้วก็มีอะไรก็เดี๋ยวคุยกันช่วยกันได้ครับผมยินดีเป็นพันธมิตรครับ
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็ โครงการนี้ชื่อโครงการพันธมิตรทริปกาแฟครับจัดโดยคุณย่าไรเดอร์แล้ววันนี้โชคดีมากๆที่มีพันธมิตรต่างๆเข้ามาทั้งกลุ่มกาแฟเช้า กลุ่มพวกการรวมถึงกลุ่ม Royal Enfield นครปฐม พระราม 5ด้วยครับ อาจจะมีอีกหลายกลุ่มฮะอาจจะพูดไม่ทั่วถึงไง
ครับยินดีครับครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับโปรดติดตามครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับ